สวัสดีครับทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมจะพาทุกคนมาลองตั้งข้อสังเกตดูคำสั่งนี้ครับ Subtotal ทุกคนครับ ซึ่งตรงนี้ผมขอทบทวนการใช้งานเริ่มต้นก่อนทุกคน สมมุติว่าถ้าเกิดว่าผมเลือกช่องว่างๆมาสักหนึ่งช่องแบบนี้ แล้วไปที่ Data ทุกคนคิดว่า Outline ตรงนี้ Subtotal คลิกได้ไหมครับ หนึ่ง สอง สาม Microsoft บอกว่าอะไรครับ กรุณาเลือกข้อมูลมาสักหนึ่งช่องก่อนได้ไหมขอที่ไม่ใช่ช่องว่าง โอเค แสดงว่าตอนนี้ข้อมูลเริ่มต้นของผมก็ต้องมีการจัดกรุ๊ปไว้บ้างอย่างเช่นคอลัมน์ A ทุกคนเห็นไหมครับ ถ้าเกิดว่าข้อมูลผมยังไม่ได้จัดกรุ๊ปผมก็ต้องใช้คำสั่ง sort เข้ามาช่วยแบบนี้ แต่ตอนนี้ Microsoft บอกว่าถ้าข้อมูลของคุณลงตัวอยู่แล้วเนี่ยคุณเลือกช่องใดช่องหนึ่งก็ได้ แล้วไปที่ไหนต่อครับ Data Outline แล้วก็อะไรครับ Subtotal หนึ่ง สอง สาม ถ้าเกิดว่าข้อมูลเหล่านั้นเป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปแบบนี้อยู่แล้ว ผมไม่ต้องอ่านใดๆทั้งสิ้นก็ได้ เอาที่ถนัดกันไปเลยนั่นก็คือ หนึ่ง สอง สาม โอเคทุกคน นี่คือจุดสตาร์ทของคำสั่ง Data Subtotal ถูกต้องใช่หรือไม่ ถ้าข้อมูลดูยากเกินไปก็หยิบมาสัก สอง คอลัมน์ก่อนเห็นไหมครับ ทุกอย่างก็จะมีจุดเริ่มต้นประมาณนี้ แต่ผมจะหยิบมาสัก สาม คอลัมน์ก็ได้ หนึ่ง คอลัมน์ก็ได้ สอง คอลัมน์ก็ได้ อันนี้เป็นการทดสอบ ประเด็นที่ผมเคยเจอปัญหาทุกคนครับ ผมเอามาแชร์อย่างนี้ สมมุติสถานการณ์ตอนนี้เพื่อนของผมส่งไฟล์นี้มาให้ผมในชีตหมายเลขสองแล้วผมอยากจะใช้คำสั่ง Data Subtotal แต่ทุกคนพอผมเลือกเข้าไปในช่องใดช่องหนึ่ง โดนข้อมูลนะครับ แล้วตามด้วย Data Outline ทุกคนดูสิครับ ปุ่มนี้ไม่ทำงานไม่ Active ผมพยายามคลิกทุกคน มันก็ไม่ยอมทำงาน ผมก็จะสงสัยว่า อ้าวทำไมใช้งานไม่ได้เนี่ย เพราะตอนที่เรียนไปตอนนั้นใช้งานได้ แต่พอไปทำงานจริงใช้ไม่ได้ อ่า อะไรแบบนี้ทุกคน คนที่จะเอาตัวรอดตรงนี้ได้คือใครครับ คนที่ตั้งข้อสังเกตทุกคนครับ ลองตั้งข้อสังเกตดูสิครับ ตอนนี้ด้านบนเจอคำว่าอะไรครับ Table Design Table Design นี่เพื่อนของผมใช้คำสั่งอะไรมาทุกคน เพื่อนของผมใช้คำสั่ง Home Format as Table มาก่อน เพื่อนใช้ยังไงรู้ไหมครับ เพื่อนก็จะทำให้ดูแบบนี้ และเพื่อนบอกว่าไปที่ Table Design แล้วไปตรงนั้น นี่ครับ แล้วเลือกรูปแบบอันแรก เอาสีสันออกไป ก็จะดูแล้วคล้ายๆกับตารางธรรมดาไปเลย แสดงว่า Format as Table เนี่ยเป็นตารางไม่ธรรมดา Microsoft จะมีข้อจำกัดให้เราตั้งข้อสังเกตว่าปุ่มนี้ไม่สามารถใช้งานได้ ประเด็นก็คือ แล้วถ้าเกิดว่าผมต้องการใช้งานปุ่มนี้ได้ล่ะทุกคน มีทางเลือกไหม มีก็คืออะไรครับ ผมก็ต้อง Copy ข้อมูลเหล่านี้ คลิกขวา Copy แล้ว New Sheet ขึ้นมาเลยดีกว่า จิ้มไปที่ เอ หนึ่ง คลิกขวา Paste Special Value นั่นคือข้อจำกัดของ Format as Table นั่นเอง ผมก็เลยต้อง Copy Paste Special Value แล้วจึงจะคลิกช่องใดช่องหนึ่งไปที่ Data Outline Subtotal เห็นไหมครับ Subtotal ใช้งานได้ปกติแล้วผมคลิกโอเคอีกครั้งหนึ่ง อย่าลืมคำว่าตั้งข้อสังเกต อย่าลืมคำว่า Spreadsheet เพิ่มชีตขึ้นมาใหม่ อย่าลืมคำว่า Copy Paste Special Value ประเด็นต่อไปคือ บางคนบอกว่าอาจารย์ แล้วถ้าเกิดว่าในชีตที่สองเนี่ยผมไม่อยาก Copy Paste ได้ไหม ผมอยากจะใช้คำสั่ง Data Subtotal ตรงนี้ แต่มันก็คลิกไม่ได้ Microsoft มีทางออกอย่างนี้ทุกคน Microsoft บอกว่าถ้าอย่างนั้นคุณต้องไปใช้คำสั่ง Table Design ตรงนู้นแล้วล่ะ แล้วคุณตั้งข้อสังเกตที่ปุ่มนี้เห็นไหมครับ Summarize with Pivot Pivot Table ทุกคนคลิกลงไป หลังจากนั้นผมตั้งข้อสังเกตที่ Existing Worksheet Location อี หนึ่ง แล้วคลิกปุ่มโอเค หลังจากนั้นผมขอซูม Worksheet ออกไปนิดนึงทุกคนครับ แล้ว Microsoft แนะนำว่าคุณติ๊กเลือก Quarter Month Net อย่างนี้ก่อน แล้วไปที่ Design ตรงนี้ แล้วตามด้วย Report Layout Choice ที่ สอง ดูซิ ชีวิตดีขึ้นนิดนึง ต่อไป Report Layout Choice ที่ สาม ดูซิ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้ก็ดีเหมือนกันเห็นไหมครับ Report Layout Choice ที่ สี่ ดูซิ แบบนั้นก็แล้วแต่คุณเห็นไหมนี่ครับ Format as Table เขาส่งต่อมาที่ Pivot Table ก็ได้ ก็จะมี Subtotal เหมือนกันเห็นไหมครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเกิดว่าผมต้องการนำเสนอผมก็ไปที่ Design อีกครั้ง หรือจะลองไปที่ Pivot Table Analyze หรือว่า Option ตรงนี้ครับ ทุกคนเมาส์ของทุกคนก็ต้องอยู่บริเวณที่เป็นกรุ๊ปเป็นกรุ๊ปแบบนี้ก่อนนะครับ อย่างเช่น คิว ที อาร์ เอส แล้วตั้งข้อสังเกตที่ปุ่มเครื่องหมายบวกเครื่องหมายลบตรงนี้ครับ จิ้มลงไป เห็นไหมครับ เครื่องหมายบวกจิ้มลงไป ลบ บวก ลบ บวก ลบ สรุปแล้วถ้าเกิดว่าผมไม่ Copy Format as Table ไป Paste Special Value ผมก็สามารถใช้คำสั่ง Pivot Table Pivot Table ได้นั่นเอง แสดงว่าโลกความจริง Excel นี่อาจจะมีข้อจำกัดบ้าง แต่เราก็ต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจให้ถูกต้อง และก็ตั้งข้อสังเกตแล้วก็ปรับตัวปรับใช้นั่นเองทุกคนครับ ทุกอย่างก็ต้องมีการปรับตัวกันแบบนี้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ เติมเต็มตรงประเด็นต่อยอดได้ชัวร์ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับผม